อ๋อ
ผิวไม่สวยเลย
ฮะ
ตัดหมดแล้ว แก่แล้วนี่
ใช่
แก่แล้วก็ตัดนี่เนาะ
จ้ะ เอาตัดแล้ว เอาช่างมาดิ
ฮะ ช่างเลยเหรอ
จ้ะ อ่ะ
ช่างลูกไหนอ่ะ
ลูกใหญ่แล้ว
ฮะ
เนี่ย
ลูกไหนใหญ่ไม่รู้ว่ามันใหญ่หมดเลย <laughs>
โอ้โห
ต้องตัดเนื้อดูสิน่ะเขางอกขึ้นเรื่อยๆเก็บออก
โอ้โห ดูลูก
ขออนุญาตเด้อ พี่น้อง มาเก็บบักฮุงพี่น้อง เก็บบักฮุงไปส่งร้านเพิ่น แขกนวล แขกนวลแต่เป็นกลายเป็นมะละกอรูปทรงทุเรียน ดันดัน มาดูว่าหนักกี่กิโล
ดูกัน
มาดูช่างให้ดูนะเอาลูกนี้แหละ
อืม
ลูกหนึ่งนะ
โอ้โหโลกว่า
ฮะ
โลกว่า
จริงเหรอ
นั่นแหละโลกับอีก โลจุดนั่นหนึ่งโลพอดีแหละลูกมัน
ว่าบ่ฮุงหยังคือหนักแท้ อันหน่วยใดใหญ่กว่ากันนี่
ลูกนี้ใหญ่กว่า
อาลองสั่งหน่วยใหญ่สั่น
นี่เท่ากัน เท่ากันแต่ความแน่นไง
โอ้หน่วยใหญ่ซื่อๆหนักเท่ากับหน่วยน้อยเลยเนาะ
ดูดิ อือหือ
อุ้ยบักฮุงหน่วยละโลพี่น้อง
อืมดูนี่โลโลกับโลขีดนะ
โอ้มีแต่โลหน่วยละโลพี่น้องบักฮุงหน่วยละโลพี่น้องมาเบิ่ง
อือหือ
เก็บไปจักสิบหน่วยได้บ่หน่วยละโลนี่
เออนี่เก็บหมดเลยดิ
เออเดี๋ยวเก็บไปเก็บต่อกันพี่น้อง มาเก็บอีกก่อนเด้อพี่น้อง
ดูลูกนี่
เก็บบักฮุงละพี่น้อง บักฮุงหน่วยละโลพี่น้องเอ้ย
อือหือ
อันหน่วยนี่จะให้มันใหญ่เอาสุกซะ
อืม
อันนี้จะเอาสุก มีคนจองหน่วยสุกอยู่เด้ เขาเอาหน่วยสุกให้เพิ่น
อือหือ
เนาะเพราะว่านี่
ดูลูกนี้
ถึงสิบหน่วยถึงสิบไป
อ่าลูกนี้ยังเก้าขีดอยู่
นะ
ดูดิน่ะลูก
หน่วยน้อยสุดเหรอวะ
ลูก น้อยสุดนะเก้าขีด ดูดิ เก้าขีด เนี่ย ในลูกเนี้ย
พอแล้วมั้งเนาะ
เนี่ย
เอาอีกเหรอ
เอาแค่นี้พอละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้นี่ก็สิบโลพอดีเลยนะ
พอแล้วเนาะ
เออโหดูนะ เก็บไปส่งร้านส้มตำ
เอาสิบโลก็พอแล้ว
อืม
เก็บไปหลายๆสิรวย <laughs> อ่าพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเก็บมาเด้อบ่ได้หดน้ำเด้มื้อเช้า ลืมหดหลายหลายพาไปจุฟังพุ่นหลายบ่ได้เบิ่งฝั่งนี้เลยดินแห้ง
โอเค
ว่าฝนตกก็บ่ตกเดี๋ยวมื้อแลงต้องมาหดน้ำเด้
โอเค
พี่น้องสวัสดีจ้า
ให้ดูอีกที
ไลฟ์สดปะ
นะ
ไป
กรอบมาก เม็ดก็ไม่มี กรอบจริงๆไม่เชื่อกัดดูก็ได้ อ่ะ อืม อืมกรอบ อืมกรุบกรุบเนี่ย หากินไม่ได้อีกแล้ว